รถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ เช็คประวัติ0ต่อ0ได้เลยกับ Toyota Fortuner 2.4 ตัว G นะ ปี 2023 ค่ะ เป็น Toyota Leader นะ ตัวนี้นะ เป็น Fortuner Leader ค่ะ ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 23 ไมล์14,000 โล พี่ขาได้เป็นสีดำมา คันนี้รอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในสักนิดนึง ใครที่สนใจรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้ออกห้างป้ายแดง ตีไป1.4 ล้านละกัน คันนี้เหลือเพียงแค่1ล้านกับอีก 79,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 18,600 ฟรีดาวน์ขอรายรับอยู่ประมาณ 40,000 จะได้ไม่ตึงไป ใครที่สนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งพี่ๆค่ะ นี่ค่ะให้ดู คันนี้คือรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนให้ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันใช้งานมือเดียวพี่ขากับ Toyota Fortuner 2.4G ปี 2023 ไมล์14,000 โล ต่อประวัติศูนย์ได้ สนใจทักมาค่ะ